สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจอกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะวันนี้นะคะโบจะพาทุกท่านมาชมบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำซึ่งที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะเราอยู่ในย่านของเทพารักษ์ค่ะบางพลีใหญ่บางพลีสมุทรปราการค่ะที่นี่เดินทางสะดวกสบายนะคะเป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้น แต่อยู่ติดริมถนนใหญ่ค่ะซึ่งคุณสามารถเดินทางได้หลายเส้นทางเลยทั้งถนนเทพารักษ์นะคะและถนนตำรุค่ะและตรงนี้นะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยทั้งสถานพยาบาลอย่างเช่นโรงพยาบาลบางนาห้าค่ะโรงเรียนสารศาสตร์นะคะและก็ยังมีห้างสรรพสินค้าอย่างเซ็นทรัลบางนาและโฮมโปรอีกด้วยค่ะส่วนด้านในมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามโบไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้โบก็อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านแล้วนะคะที่นี่ค่ะตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าเก้าทับห้าแปด ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะและบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำค่ะพื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตรค่ะและสามารถจอดรถภายในบ้านได้ หนึ่ง คันค่ะ เมื่อเดินเข้ามาสู่ในตัวบ้านนะคะเราก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ค่ะบริเวณตัวบ้านค่อนข้างกว้างนะคะบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะคุณก็อาจจะนำทีวีนำเฟอร์นิเจอร์มาวางนะคะออกแบบ built-in ไว้เป็นที่นั่งชมทีวีหรือว่านั่งพูดคุยกับคนในบ้านก็ได้ค่ะส่วนบริเวณด้านในตัวบ้านนะคะขยับมานิดนึงค่ะก็จะเจอพื้นที่กว้างที่สามารถวางโต๊ะอาหารขนาดใหญ่ได้ค่ะและก็ยังมีอีกหนึ่งห้องนะคะที่น่าสนใจเลยบริเวณด้านหน้าตัวบ้านซึ่งห้องนี้นะคะสามารถออกแบบเป็นห้องนอนสำหรับรับรองแขกหรือว่าสำหรับผู้ใหญ่ผู้สูงอายุเพื่อลดการเดินขึ้นเดินลงภายในตัวบ้านสำหรับผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะและก็มีอีกหนึ่งห้องครัวนะคะอยู่บริเวณด้านในตัวบ้านค่ะห้องครัวตรงนี้นะคะจะมีประตูเชื่อมต่อกับบริเวณด้านนอกตัวบ้านซึ่งคุณสามารถต่อเติมนะคะเป็นห้องซักล้างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและก็มีหนึ่งห้องน้ำที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะและเดี๋ยวตามโบไปดูชั้นสองกันต่อเลยค่ะ ค่ะเมื่อเดินมาถึงชั้นสองของตัวบ้านนะคะจะมีทั้งหมดสามห้องนอนสองห้องน้ำค่ะบริเวณชั้นสองของตัวบ้านนะคะก็จะแบ่งออกเป็นห้องนอนขนาดใหญ่หรือว่า Master Bedroom ที่โบยืนอยู่ตรงนี้นะคะมีห้องนอนขนาดกลางและห้องนอนขนาดเล็กค่ะเริ่มต้นจากห้องนอนขนาดใหญ่ Master Bedroom ตรงนี้จะอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะมีหน้าต่างขนาดใหญ่สามารถระบายและก็ถ่ายเทอากาศได้อย่างดีพร้อมกับรับแสงธรรมชาติค่ะด้านในห้องนะคะคุณสามารถวางเตียงขนาดใหญ่เป็นเตียงขนาดหกฟุตได้และสามารถ built-in เฟอร์นิเจอร์นะคะเป็นห้องแต่งตัวขนาดย่อมๆได้ค่ะพร้อมกับมีห้องน้ำในตัวขนาดใหญ่ด้วยค่ะ และอีกสองห้องนอนค่ะ เป็นห้องนอนขนาดกลางและห้องนอนขนาดเล็กนะคะ ซึ่งทั้งสองห้องนอนนี้จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่ สามารถระบายอากาศและถ่ายเทอากาศได้อย่างดีค่ะ ทั้งสองขนาดห้องนอนตรงนี้นะคะ คุณสามารถวางเตียงขนาดใหญ่ขนาด ห้า ฟุตได้ค่ะ และยังเหลือพื้นที่ให้คุณวางตู้เสื้อผ้าหรือว่า built-in furniture เพิ่มเติมได้อีกด้วยนะคะ สามารถออกแบบนะคะ ตกแต่งเป็นห้องนอนสำหรับรับรองแขก ห้องนอนสำหรับน้องๆหนูๆ หรือว่าบางบ้านนะคะ อยากจะได้เป็นห้องพักก็สามารถออกแบบได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ
การเดินทางไปยังพนาสนวิลล่าเทพารักษ์ เริ่มต้นที่แยกสำโรง ขับตรงไปทางถนนเทพารักษ์ประมาณ สิบสอง กิโลเมตร แล้วกลับรถที่แยกคลองขุด จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยจตุรมิตร ขับต่อไปอีก ห้าร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าซอยจตุรมิตร เก้า จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านพนาสนเทพารักษ์แห่งนี้ค่ะ เดินทางสะดวกสบายพื้นที่บ้านที่กว้าง และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ทั้งสวนสาธารณะนะคะ แล้วก็ยังมีสนามเด็กเล่นค่ะ เครื่องออกกำลังกาย ให้คุณสามารถไปออก activity ร่วมกับคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ และถ้าชมแล้วสนใจสามารถติดต่อหรือว่าติดตามเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook Fanpage จาก J Asset Management ค่ะ หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย และที่สำคัญเลยค่ะ ใครที่อยากจะยื่นสินเชื่อนะคะ หรือว่าอยากจะปรึกษาสามารถปรึกษาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ และสำหรับ อี พี หน้าโบจะพาไปชมที่ไหนติดตามกันได้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ